เอาเกลือนะคะมาล้างเกลือ ล้างกับน้ำเกลือนะคะ ล้างอีกสักรอบนะ สวัสดีจ้า มาพบกับขนมง่ายๆสไตล์วิไล วันนี้เราจะพามาทำก๋วยจั๊บหมู น้ำก๋วยจั๊บหมูน้ำข้นนะคะ มาดูว่าเราต้องเตรียมอะไรเนาะ ก็จะมีเส้นก๋วยจั๊บนี่นะคะ เส้นก๋วยจั๊บเราซื้อมาเนี่ย อันนี้เราตากเห็นแห้งแล้วเนาะ แห้งแล้วนะคะ เส้นก๋วยจั๊บ แล้วก็จะมีเนี่ยนี่หมูกรอบเนาะเนี่ยหมูกรอบเราเอาไปทอดเราทำเป็นชิ้นๆแล้วเราก็ทอดนะคะ แล้วก็มีไข่ต้ม อันนี้เครื่องก็จะมีรากผักชีกระเทียมพริกไทย แล้วก็ คนอซุปก้อนคนอนะคะ ก็ ซอสปรุงรสฝาเขียว ซอสปรุงรส น้ำตาลปี๊บ ตาลทราย ก็ ซีอิ๊วดำนะคะเนี่ย อันนี้ซีอิ๊วดำแล้ว ต้องทำให้ข้นนิดนึงเนาะ แล้วก็จะมี ไส้ อันนี้จะเป็นไส้อ่อนนะคะ ไส้ที่มันไม่ขมอะค่ะ ไส้อ่อน แล้วก็สันคอนะคะ นี่สันคอ นี่ไส้ใหญ่ แล้วก็ตับ แล้วก็จะมีเกลือด้วยนะคะ เดี๋ยวมาเราไปเดี๋ยวเราไปทำกันเลยเนาะ เดี๋ยวก่อนอื่นเราจะต้องเอาอันนี้ไป ไปเผาไฟนะคะ เนี่ย เนี่ยอันเนี้ยเขาจะได้หอมนะคะ แล้วเราก็เผาไฟแล้วเราก็ใส่ไปกับน้ำน้ำต้มนะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราเอาไอ้นี่เผาไฟก่อนเนาะเนี่ย เผาไฟเราไม่มีเตาถ่านเราเอาแก๊สนี่นะนะคะ จะได้หอมๆนะคะ นี่ค่ะ เราประมาณนี้ก็พอเนอะแล้วเราเอาไปใส่หม้อ ใส่หม้อน้ำต้มเลยนะคะ นี่นะคะ ให้มันหอม อันนี้ก็ทำเหมือนกันนะคะเนี่ย อันนี้ลูกลูกอะไรเนี่ย เป็นดอกจันเนี่ย นะคะ ส่วนผงผงเดี๋ยวเราเอาไปใส่กระทะนะคะ ส่วนไอ้ผงผงพะโล้เราก็เอาใส่กระทะเนาะ ใส่กระทะแล้วเราก็คั่ว ให้เข้าหอมๆนะคะ นี่นะคะ เขาก็มีควันขึ้นมาเราก็พอแล้วเนาะ อย่างนี้นะคะ นี่ก็พอแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเอาไปใส่หม้อเลย นี่นะคะ พอเป็นควันขึ้นเราก็พอเนาะ เราก็เอาน้ำเทใส่แล้วเราก็กรอกๆใส่หม้อนะคะ จะได้หอมนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวรอให้น้ำเดือดเราก็เอาเครื่องมาใส่เนาะ แล้วเราก็จะนำไส้เรามาต้มจนกว่าไส้จะเปื่อยนะคะ ข้าน้ำเดือดแล้วเนาะ เดี๋ยวเราก็จะใส่ ใส่พวกนี้ลงไปเลยนะคะ มือก็ได้เนาะ ใส่ไส้ลงไปต้มนะคะ ไส้นี่ก็จะต้มนานหน่อยนะคะ เพราะว่ากว่าจะเปื่อยเนาะ อันนี้ตับ อันนี้ก็ไส้นะคะ ไส้ใหญ่ แล้วก็ล้างแล้วเนาะ อันนี้เป็นหมูนะคะ หมู สัน สันคอนะคะ เดี๋ยวให้เขาเดือดสักแป๊บเดี๋ยวเราค่อยมาปรุงเนาะ ค่ะหม้อเราก็เดือดแล้วเนาะเดี๋ยวเราจะปรุงรสนะคะ รากผักชีกระเทียมพริกไทยนะคะ เกลือรากผักชีกระเทียมพริกไทยแล้วก็คนอร์นะคะ ใส่ลงไปเลย เดี๋ยวเราค่อยตักอันนี้ออกเนาะเป็นฟองเราก็จะตัก ตักฟองทิ้งนะคะ น้ำตาลทรายนะคะ อันนี้น้ำตาลปี๊บ ตาลปี๊บ ซอสปรุงรส ซีอิ๊วดำ เนี่ยนะคะเดี๋ยวเราก็จะต้มไปจนกว่าไส้เราจะเปื่อยนะคะ กว่าไส้จะเปื่อย ถ้าเป็นฟองเราก็ช้อนทิ้งนะคะ เป็นฟองเราก็ช้อนทิ้งให้หมด แล้วเราก็ ปิด ปิดนะคะจนเราก็จะต้มจนกว่าไส้จะ ไส้จะเปื่อยนะคะ เอาไฟลงเบาๆหน่อยนึงนะคะ เดี๋ยวมาดูอีกทีตอน ไส้เปื่อยเลยนะคะเดี๋ยวตอนเราไปตัก เดี๋ยวรอไส้เปื่อยเราก็จะมาต้ม เส้นก๋วยจั๊บรอนะคะ ก่อนอื่นเราก็นี่เนาะ เอาหม้อตั้งไฟเปิดแก๊ส รอจนน้ำเดือดนะคะ ถ้าน้ำเดือดแล้วเราก็จะต้มเส้นก๋วยจั๊บนะคะ ใส่ค่อยๆลงไปนะคะ ต้มจนกว่าเส้นก๋วยจั๊บเราจะสุกนะคะ นี่นะคะ เส้นก๋วยจั๊บเราก็สุกแล้วเนาะ เขาม้วนแล้ว เดี๋ยวเราก็จะเอาแป้ง แป้งข้าวเจ้าละลาย ละลายน้ำแล้วเราก็เทไปนะคะ เส้นก๋วยจั๊บเราจะได้ไม่ค่อยใสนะคะ ให้ข้นๆ ละลายนิดเดียวนะคะ แค่นี้เป็นอันเสร็จนะคะ ก็จะปิดแก๊ส นี่นะคะ ไส้เราก็เปื่อยแล้วนะเนี่ย เปื่อยแล้วหยิกเข้าแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปชิมกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาชิมกันนะคะ อันนี้เลยเนาะ ผักใส่ผักไปนะคะ ผักโรย แล้วก็จะเอา ไส้ ตับ นี่นะคะ ชอบอันไหนก็ตักไปเลยนะคะ หมูกรอบ หมูกรอบกรอบกรอบ แล้วก็จะมีไข่นะคะ ใส่ไข่ ปรุงรส ตามใจเรากินเลยนะคะ อันนี้กระเทียมนะคะ กระเทียม กระเทียมเจียว ใส่พริกไป นะคะ น้ำ น้ำต้ม นี่นะคะ อุ๊ย อุ๊ย เดี๋ยวเราจะมาชิมกันให้ดูนะคะ เดี๋ยวจะชิมให้ดูนะคะ ชิมน้ำก่อน อร่อยค่ะ เนี่ยนะคะ อร่อยจริงๆ ทำกินเอง ได้เยอะนะคะ <coughs> หมู ไข่เป็ดนะคะ ตับ นะคะ ชิมให้ดู ไส้ ร้อนๆ คำหนึ่ง อย่าลืมไปทำกันนะคะเนี่ย อร่อย ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณค่ะ อีกสักจวด